สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันไปหลายชนิด ในวันนี้เราจะมาเรียนรายละเอียดของไดโอดและการต่อวงจรของไดโอดกับทรานซิสเตอร์ครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราจะมาเริ่มกันด้วยไดโอดครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าไดโอดยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว หรือเป็นการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเอง ซึ่งเมื่อไดโอดต่อเข้ากับวงจร ไดโอดจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ก็ต่อเมื่อศักย์ไฟฟ้าของไดโอดที่ขั้วแอโนดสูงกว่าที่ขั้วแคโทดนะครับเพื่อนๆ และจากความรู้ที่ว่าไดโอดจะยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว เพื่อนๆทราบไหมครับว่า กระแสไฟฟ้าจะผ่านจากขั้วใดไปสู่ขั้วใด ใช่แล้วล่ะครับเพื่อนๆ กระแสไฟฟ้าจะผ่านไดโอดได้ทางเดียวนั่นคือ เข้าทางขั้วแอโนดและออกทางขั้วแคโทดนั่นเองครับ เรามาดูการต่อไดโอดเข้ากับวงจรไฟฟ้ากันครับ เราสามารถต่อไดโอดเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้ โดยการต่อแบบอนุกรม ซึ่งจะต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า เอาล่ะครับ เราลองมาดูที่ตัวอย่างของไดโอดกันบ้าง ชนิดของไดโอดที่พบมากในชีวิตประจำวันก็คือ ไดโอดเปล่งแสง หรือ แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆ ไดโอดเปล่งแสงมีสมบัติดังนี้คือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงได้ สอง ขาของไดโอดเปล่งแสงจะยาวไม่เท่ากัน ขาที่สั้นเป็นขั้วลบ ขาที่ยาวเป็นขั้วบวก หลังจากดูสมบัติไปแล้ว เราก็มาดูกันว่าเราจะสามารถต่อไดโอดเปล่งแสงเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้อย่างไรกันบ้างนะครับ การต่อไดโอดเปล่งแสงต้องต่อแบบอนุกรม เหมือนกับการต่อไดโอดโดยทั่วไป คือต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟ และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ ซึ่งหากต่อไดโอดเปล่งแสงเข้ากับวงจรไฟฟ้าได้ถูกต้อง ไดโอดจะเปล่งแสงสว่างให้เห็นได้ชัด เรามาดูคำแนะนำในการใช้ไดโอดเปล่งแสงกันสักนิดนะครับ การใช้ไดโอดเปล่งแสงจะต้องใช้กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในปริมาณน้อย ดังนั้นจึงต้องต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมด้วยเสมอ เพื่อป้องกันความเสียหายจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลย้อนกลับครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันต่อ เรามาพักทำกิจกรรมกันสักหน่อย โดยให้เพื่อนๆ เติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้อง เสร็จแล้วกดปุ่มเฉลยได้เลยครับ เอาล่ะครับ เรากลับมาเรียนกันต่อกับเรื่องของการต่อวงจรทรานซิสเตอร์ครับ การต่อทรานซิสเตอร์เข้ากับวงจรไฟฟ้ามี สาม วงจร ได้แก่ หนึ่ง วงจรเบสร่วม สอง วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม และ สาม วงจรอีมิตเตอร์ร่วม เรามาดูวงจรทรานซิสเตอร์แบบแรกกันก่อนนะครับ นั่นคือวงจรเบสร่วม ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในวงจรเกี่ยวกับการขยายแรงดัน และวงจรกำเนิดสัญญาณ เรามาดูต่อกันที่วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม เป็นวงจรขยายกันชนระหว่างสองวงจรที่ทำงานด้วยกัน วงจรทรานซิสเตอร์ชนิดสุดท้ายคือ วงจรอีมิตเตอร์ นิยมใช้เป็นวงจรขยายสัญญาณทั่วไป ก่อนจะไปทำการสรุปเนื้อหา เรามาทำกิจกรรมทดสอบความรู้กันสักนิดนะครับ โดยให้เพื่อนๆเลือกช่องถูกในข้อที่ถูก หรือเลือกช่องผิดในข้อที่ผิดครับ เอาล่ะครับ เรามาสรุปเนื้อหากันดีกว่าครับ ไดโอดเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง กระแสไฟฟ้าจะผ่านไดโอดได้ทางเดียวนั่นคือ เข้าทางขั้วแอโนดและออกทางขั้วแคโทด ซึ่งจะต่อขั้วแอโนดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และต่อขั้วแคโทดเข้ากับขั้วลบของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า ชนิดของไดโอดที่พบมากในชีวิตประจำวันคือ ไดโอดเปล่งแสง หรือ แอล อี ดี การต่อทรานซิสเตอร์เข้ากับวงจรไฟฟ้ามี สาม วงจรได้แก่ หนึ่ง วงจรเบสร่วม สอง วงจรคอลเลกเตอร์ร่วม และ สาม วงจรอีมิตเตอร์ร่วม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ จากความรู้ในวันนี้คงพอที่จะทำให้ทุกคนมีความรู้เรื่องไดโอดและทรานซิสเตอร์มากขึ้นแล้ว แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ